สามสองหนึ่ง โอ้ย
อ๋อสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินทางใกล้
ครับ
มาถึงอาหารจอมเทียนแล้ว
ครับมันถึงแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากเลย
ครับ
สาวสวยด้วยเฮ้ยเฮ้ยดูสาวอ่ะ นั่นนะ
ซูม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  โอ้ยปืนสั่นถอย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 
เออ
ครับมาต่อ
เราก็ได้มาถึงทะเลแล้วบรรยากาศตอนนี้ก็ดีมากเลยโอ้โห
แดดกำลังเปรี้ยงใช้ได้เลยฮะ
กำลังเปลี่ยนแต่ว่าก็ถึงแล้วแต่ขึ้นไม่แรงตอนสมัยผมตอนอยู่ไอ อาริโซนา
เยียดอาริโซนาคนจริงๆเลย
คลื่นคลื่นผมแรงครับผมเมื่อก่อนชอบเล่นเซิร์ฟบอร์ดมากนะครับ
ครับ อืม
แต่คลื่นนี้ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งในการพักผ่อนของเรานะครับ
ครับ เอา
อันนี้ก็คือที่พักเรานะครับ ที่เราจะมาพักกัน ในค่ำคืนนี้ครับผม
อืมนี่คือที่ไหนครับเนี่ย
อ่ะอันนี้คือ
ร้านชาเล่
ครับผม
คือร้านอะไร นี่พี่ติ๊กเราขับรถวนไปวนมาครับนี้ค่อนข้างจะเมาแล้ว
ครับผม อ่าผมว่านิดหน่อยครับบรรยากาศก็ดีมากผมชอบมากเลย
ครับ อืมครับ
คิดถึง บรรยากาศดีๆอย่างนี้กับที่กับที่กรุงเทพที่ผมทำงานมัน ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ครับผมไม่เป็นไรที่
ทำไม
สวยมากสวยมากสวยมากถ่าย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  โอ้โห
สวยจริงขอขอถ่ายโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ
โอ้
้
พี่ติ๊กเราขับรถ
โอ้
พี่ติ๊กขับรถโหดมาก
โอ้ ไอ้ติ๊กกูโอ้ย
พี่ติ๊กเรา adventure มากครับตอนนี้ตูดพังกันหมด
แต่พี่ติ๊กเขาอยากกินเบียร์ครับผม
พี่ติ๊กรีบจัดนะ
โอ้ผมจุก
โอ้แย่แล้ว
จุกเลย
โอ้
โอ้
มีแรงพูด
โอ้ผมคนแต่ก่อนผมจุก
เดี๋ยวก่อนตอนนี้พิธีกรจบครับรอสักครู่ครับ
โอ้ตะคริวแดกเลย
ตูดตูดเป็นไงบ้าง
กด ฉันก็กดไปตีนกูเลย
อาจารย์ก็
กดไปตีนเข้ามาเลยกดเข้ามากดเข้ามาอย่างนี้
เอ้า เอากดตรงไหน โอ้ โอ้
โอ้ยตะคริวกิน
ดูเล่จริงๆเลย
พี่ติ๊กแกล้ง
โอ้พี่ติ๊กเราโหดมาก
โอเคโอเค
โอเคตอนนี้ดีขึ้นนะ
โอ้ยยังชาอยู่เลย
โอ้
โอ้ย
เออ
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยชีวิตเราจะไปถึงไหนกันแล้วมั้งเนี่ย
เราจะไปถึงไหนเราวนมาสองรอบแล้วอย่างเงี้ยเราหาอะไรถึงกระเพาะไม่ได้เลยฮะ
อืมไม่มีอะไรจะกิน
โอ้
อืม
แล้วต้องเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายตากล้องบ้างได้ไหม
บรรยากาศตอนนี้แย่มากเลย ฮะอ่าอ่ากล้องให้ครับตอนนี้ผมพิธีกร พิธีกรเป็นจุกอยู่
พิธีกรเป็นจุกอยู่ครับตอนนี้ Chefkeng รายงานตัวครับมาแล้วครับตอนนี้ ข้างหลังเราจะเห็นเป็นทะเลหาดจอมเทียนครับสวยงามมากตรงนี้ค่อนข้างเงียบสงบไปเหมือนทางพัทยาเหนือวุ่นวายมีแต่คนแหกปาก โอ้ตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วมีมีกีตาร์เบาๆตัวหนึ่ง เราเรามาฟังคำกล่อมกันดีกว่า อยากฟังเพลงอะไรครับคุณมือกลอง
โอ้โอ้โอ้โดนตีนครับโดนตีนผมครับ
โอ้ดนตรีเราขอโทษเป็นตะคริวอยู่
ครับผม ตีนกูยังตะคริวอยู่
ระหว่างเราหากที่ชิดใกล้
มันเป็นเพลงที่เราเคยอัดนะครับเพลงเราวงวงเราชื่อวงอะไรนะครับผม
แต่เธอ รูมหนึ่งศูนย์แปดครับวันนี้ติดตามชมได้ครับมาประมาณร้อยคลิปได้รูมหนึ่งศูนย์แปด
ครับผม
อ้าวไหนๆก็มา
แล้ววันนี้เราจะพาพี่ติ๊กกับอ่าบูไอชื่อบูรกันอะไรนะครับอะไรชื่อบูรกันนะครับ
อินครับ
อินอินบูรกันมานะครับผม
อินบูโดกันนะครับผมอย่าลืมครับติดตามชมผีเสื้อสมุทรวันนี้มีมาแน่นอนครับผมสิ่ง
ครับ มหัศจรรย์ของโลก
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่คิดว่าไม่มีอยู่ในโลกแล้ววันนี้มันจะมีจริงครับผม
ครับติดหนึ่งหนึ่งในสิบของโลก
รับประกันได้ มันไม่ใช่หนึ่งในสิบมันคือหนึ่งเดียวในโลกครับผีเสื้อสมุทรตอนนี้ตอนนี้ออกมาจากรถไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ครับเดี๋ยว
ยังไม่ใช่นะครับ
วิ่งไป
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปไหนกันล่ะ
เอาถามพี่เอ๋ตกลงตรงไหน
ห้องน้
ครับตอนนี้ผู้โดยสารรถทยอยลงจากรถครับ
นั่นนะ
ำถ่ายรูปให้ฝนหน่อย
ถ่ายรูปอีกแล้วเอาถ่ายถ่าย
เอาอัปเดตสิ
เอาตกลงไปกินตรงไหนเนี่ย
หนึ่งสองอุ้ยมืดมาก มืดอ่ะไม่สวย
มืดเหรอมันต้องมาฝั่งนี้ใช่ปะ
พอกันเลย
มันต้องฝั่งนี้ดิ
อืม ช่างกล้องกรุณาอดทนรอสักครู่ครับตอนนี้
เอะอะ
ผู้ชมรายการของเรากำลังอยากถ่ายรูปมากครับเออสวยอย่างนี้สวย
สวยปะ
อ่ะหนึ่งสอง เออใช้ได้ใช้ได้
โอเคน่ารักที่สุด
เออ ผ่านกันไปครับตอนนี้เราก็มาเข้าเรื่องของรายการของเราต่อนะครับ
อีกรูปหนึ่ง
ไอ้นี่มันเด็กใครใช่ไหมไอ้นี่นี่
โอ้ใครใครพามาเนี่ยผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวเอาถ่ายไปเอา หนึ่งสอง โอเคครับสวยครับ เอามาเข้ารายการต่อถ้ามี
อีกรูปหนึ่ง มึงเชื่อกูไหมในอีกรูปหนึ่ง
ถ้ามีอีกรูปหนึ่งผมเอากีตาร์ฟาดหัวเลยครับไปดูฮะ เราเข้าเรื่อง
<laughs> ถ่ายเองก็ได้วะ
ว้าวเอางอนเลย ข้างเงียบสงบครับตอนนี้โอ้มีฝรั่ง
เดี๋ยวก่อนถ่ายเหรอ
ตรงนี้มีห้องน้ำสะดวกไหมครับเนี่ย
นี่ค่ะใกล้ๆเซเว่น
มีใช่ไหม
พี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊ก
พี่ติ๊กขับแล้วกี้ผมจุกเลย
วันนี้ พี่ติ๊กขับรถโหดมากเลยครับตอนนี้โอ้โห
คุณพวกคุณเสียงดังคุณต้องไปนั่งริมๆเลยไม่ไม่กวนชาวบ้านกัน
โอ้ตกลงเราจะอยู่กันตรงนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าตรงนี้มัน private เนี่ยที่จริงไม่ไปทางโน้น
เอ๊ะ
อ๋อแล้วครับ
สวยเลย
เข้าไปตรงไหนอะ
โอเคได้ได้
ไม่มันใกล้อาหารด้วยใช่ไหม
ก็นี่เขาสั่งได้
เหรอ
ร้อยเจ็ดเหรอ
อ่า
ก็จะเข้าไปอีกอ่ะ
ไอ ฮะ
ก็จะเข้าไปอีกอ่ะ
เจ้าอ่ะ
เนี่ยมัน private มั้ง
นี่ก็ได้มั้ง
ไพเวทใช่ไหม
นี่ก็มีสั่งอาหารอาหารได้ครับเอาไปเมนูได้ไหม
มีค่ะ
เดี๋ยวสำคัญว่าเราแหกปากกันได้ไหมครับตรงนี้
มี มี มีไปเก่งถามดิมีปลาไหลเปล่า
มีมีปลาไหลไหมครับ
ไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้า
ปลาไหลไฟฟ้าครับตรงนี้มีไหม
เอาลงลงก็ใช่ไหมเนี่ยไป
ลงดิลงดิ
ลงครับลง
เอาวันนี้
เอาถือก่อน
โอเคป่ะ
เออ
อืมให้มันโอเค